มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ ใครที่เป็นแฟนตัวยงของการ์ตูน DORAEMON นะจ๊ะ หนังวันนี้ที่เจเจจะชวนไปดูต้องถูกใจพวกเธอแน่ๆ เรื่องราวของโนบิตะกับไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเขาที่ชื่อว่าคิวกับมิว ที่เป็นคู่แฝดสีเขียวกับสีชมพู ทั้งสองตัวนี้มีปีกบินได้ด้วยนะ โนบิตะ DORAEMON และผองเพื่อน พากันกลับไปในยุคไดโนเสาร์เพื่อผจญภัย รวมถึงช่วยเหลือไดโนเสาร์ให้รอดพ้นจากยุคแห่งการทำลายล้างโลก และก็ภัยจากอุกกาบาตที่อาจจะเป็นการขีดอนาคตให้กับชะตากรรมของโลกในปัจจุบันก็ได้นะ ภายในหนังยังสอดแทรกคติสอนใจเอาไว้มากมาย ทั้งแนวคิดและคำแนะนำในการใช้ชีวิตอีกด้วย เรียกว่าใครที่เป็นแฟนการ์ตูน DORAEMON และโนบิตะต้องไม่พลาดนะจ๊ะ DORAEMON THE Movie Nobita's New Dinosaur วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ทางช่อง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด เจเจไปก่อนนะ เจเจเนี่ยแฟน DORAEMON ตัวจริงเลยแหละ บ๊ายบาย
それでもいつだって。のび太さん、のび太、のび太くん、大丈夫、僕が守る。映画 DORAEMON のび太の新恐竜。